ผู้ส่งข้อความได้ออกมาขอโทษและชี้แจงว่า
ไม่มีเจตนาพาดพิงอ้าง
โดยอ้างว่า
มือลั่น จริงๆเนี่ยตั้งใจจะส่งข้อความไปยังกลุ่มไลน์ธุรกิจไก่ชนค่ะ
โดยผู้ส่งข้อความนี้ซึ่งเป็นนักข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งก็แล้วกัน
เขาอ้างอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ประกอบการไก่ชนไก่บ้านไก่ออร์แกนิกเนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่องการส่งออกก็เลยมาปรึกษาตัวคนคนนี้นักข่าวคนนี้ค่ะจะมาหาช่องทางในการส่งข่าวเรื่องราคาเองเขาก็ยอมรับนะคะว่าที่เขาไปอ้างชื่อสื่อมวลชนต่างๆสิบเก้าสำนักตั้งเอาไว้เป็นตุ๊กตาเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยกับสำนักข่าวที่เอามากล่าวอ้าง
อืม อืมเรื่องอื้อฉาวจริงๆ อันเนื่องมาจากมี นักวิชาการอิสระคุณสฤณี
สฤณีอาชวนันทกุลค่ะ
อาจได้โพสต์เป็นแคป เกี่ยวจากไลน์กลุ่ม
เป็นข้อความนะคะที่มีคนไปแจ้งเกี่ยวกับเรทราคาในการลงข่าวของเอ่อสำนักข่าวแล้วก็เพจต่างๆอะค่ะ
หมายถึง อามีอยู่สิบเก้ารายชื่อด้วยกัน
ค่ะ
เนี่ยนำเสนอข่าวรายครั้ง แผนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนื้อหาข่าวและภาพนิ่งผ่านช่องทางเว็บไซต์ข่าวยอดนิยมเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไล่มาสิบเก้าที่ นำเสนอข่าวรายครั้งค่าลง สองพัน บาทต่อครั้งต่อสำนัก นำเสนอข่าวรายเดือน
ไม่เกินสามสิบครั้งเหมารวม ห้าหมื่นห้าพัน
หมายถึงถ้าเหมาเนี่ย ห้าหมื่นห้าพัน
ไม่เกินสามสิบครั้ง
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งย้ำด้วย
แบบไม่มีใบเสร็จนะคะพี่
อ่ะนี่ เรื่องนี้ร้อนแรง จนกระทั่งเมื่อวานนี้ แต่ละสำนักที่ปรากฏในข่าว ก็พากันออกแถลงการณ์นะครับทุกผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นกรณีของไทยรัฐ กองบรรณาธิการหนังสือกองบรรณาธิการไทยรัฐชี้แจง โดยระบุ กรณีผู้สื่อข่าวนอกสังกัดแอบอ้างชื่อไทยรัฐและสื่อมวลชนอีกหลายสำนัก
เรียกรับเงินค่าเผยแพร่ข่าวในกลุ่มไลน์พรรคการเมืองหนึ่ง
และมีบุคคล
คัดลอกข้อความจากกลุ่มไลน์ดังกล่าวมาเผยแพร่ในระบบอินเทอร์เน็ตจนทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนสร้างความเสียหายให้แก่ไทยรัฐ
ไทยรัฐระบุว่าตรวจสอบให้ได้อย่างละเอียดพบว่าเป็นการแอบอ้างชื่อไทยรัฐของบุคคลภายนอก
โดยไทยรัฐและบุคลากรในกองบรรณาธิการข่าวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น
ไทยรัฐยืนยันยึดมั่นในจรรยาบรรณสื่ออย่างเคร่งครัด การรายงานข่าวมีกระบวนการตรวจสอบและควบคุมโดยกองบก.อย่างเข้มงวดและรอบคอบ
และเรียกร้องให้ต้นสังกัดของผู้สื่อข่าวที่แอบอ้างชื่อไทยรัฐและสื่อมวลชนหลายสำนักค่ะตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะขอให้ต้นสังกัดตรวจสอบและชี้แจงกับสาธารณะต่อไป
สาระคือของไทยรัฐเรียกร้องให้ต้นสังกัดของนักข่าวคนนี้ อ่าซึ่งเป็นคนไปเสนอแผนประชาสัมพันธ์เนี่ย แล้วหลุดออกมาเนี่ย
ขอให้ต้นสังกัดตรวจสอบและชี้แจงกับสาธารณะค่ะ
อ่ะ ก็ออกมาหลายสำนักแหละเอาที่สำคัญสำคัญที่มีข้อเสนอที่แตกต่างก็แล้วกันท่านผู้ชมฮะ กรณีของกรุงเทพธุรกิจ กรุงเทพธุรกิจก็ออกแถลงการ ยืนยันในจุดยืน ถูกต้องโปร่งใสอิสระยึดมั่นจริยธรรมวิชาชีพสื่ออย่างเคร่งครัด ไม่ยอมให้ผู้ใดเอาชื่อองค์กรไปแอบอ้างเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยเด็ดขาด ยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นทั้งทางตรงกับทางอ้อม และจากการตรวจสอบพบว่ากรณีแอบอ้างชื่อกรุงเทพธุรกิจแสวงแสวงหาผลประโยชน์ของนักข่าว
ไม่มีบุคลากรขององค์กรคนใดมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าว
ทั้งนี้กรุงเทพธุรกิจระบุว่า จะดำเนินการตามกฎขั้นตอนทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดกับบุคคล
กับ หรือกลุ่มบุคคลที่นำชื่อองค์กรไปแอบอ้าง
รวมถึง
ผู้ที่นำข้อความอันเป็นเท็จไปเผยแพร่หรือส่งต่อโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์
และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
นี่ก็แปลว่าดำเนินคดีกับบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เอาชื่อองค์กรไปแอบอ้างข้อที่หนึ่ง กับคนที่เอาข้อความเอาไปเท็จมาเผยแพร่หรือส่งต่อ
ไปเผยแพร่ค่ะ
ซึ่งอาจจะหมายถึงนักวิชาการท่านนี้นี่แหละหรือไม่ประการใด เนชั่นทีวี ก็คล้ายๆกัน แต่มีข้อความที่เพิ่มเติมขึ้นมาท่านผู้ชม การเผยแพร่ข้อความนี้นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการตกลงกันเองของนักข่าวภาคสนามกับพรรคการเมือง
ก็ไม่เป็นความจริง
และยังสะท้อนถึง
ความไม่เข้าใจระบบการทำงานของสื่อวิชาชีพ ซึ่งมีกองบรรณาธิการคอยคัดกรองเนื้อหาและถ่วงน้ำหนักการนำเสนอข่าวอย่างสมดุลเหมาะสมรอบด้าน จึงเป็นไปไม่ได้ที่นักข่าวภาคสนามจะไปรับปากกับบุคคลหรือหน่วยงานใดก็ตาม ว่าสามารถนำเสนอข่าวได้กี่ครั้งต่อวันหรือต่อเดือนแลกกับผลประโยชน์
และก็ระบุว่าการนำเพียงข้อความในกลุ่มไลน์ไปเผยแพร่และวิจารณ์ต่อ
โดยไม่ได้ตรวจสอบที่มาที่ไปหรือรับฟังข้อมูลอย่างรอบด้านผิดวิสัยของวิญญูชนหรือผู้ที่อ้างตนว่าเป็นวิญญูชนและอาจเข้าข่ายหมิ่นประมาทใส่ร้ายดูหมิ่นบอกว่าจะดำเนินการในช่องทางกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
อืม ทีวีสาธารณะไทย พี บี เอส ก็ชี้แจงเช่นเดียวกันท่านผู้ชม โดยระบุรายละเอียด ว่าผู้ส่งข้อความดังนี้เนี่ยได้อ้างถึงสำนักข่าวที่มีชื่อเสียงต่างๆรวมถึงไทย พี บี เอส โดยอ้างถึงอัตราผลตอบแทนอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือรายครั้ง สองพัน เหมาไม่เกิน สามสิบ ครั้งรายเดือน ห้าหมื่นห้าพัน แบบไม่ใบเสร็จ ถูกเผยแพร่ออกไป กระทบต่อบทบาทการทำหน้าที่เสนอข่าวสารตามวิชาชีพ กองบก.ของไทย พี บี เอส ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ต่อการกระทำของบุคคลผู้ใช้ชื่อในไลน์กลุ่มสื่อสารพรรคการเมืองดังกล่าวการกระทำตามที่ปรากฏข้อความในไลน์เป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการวิชาชีพด้านจริยธรรมสื่อสารมวลชนค่ะ
แล้วก็สรุปทิ้งท้าย การกระทำดังกล่าวของผู้ส่งข้อความ
และผู้เผยแพร่ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงภาพลักษณ์จึงเป็นการกระทำผิดต่อหลักกฎหมายและหลักการจริยธรรมวิชาชีพ
อืม อืม
ไทย พี บี เอส ขอทักท้วงให้หยุดการกระทำหรือการแอบอ้างและหยุดส่งต่อนำไปบิดเบือนข้อความอันเป็นเท็จและขอให้ผู้ที่ส่งข้อความแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ
เมื่อคืนนี้ไทย พี บี เอส ก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้ ตอนหนึ่งนอกจากออกแถลงการแสดงจุดยืน ยังได้ทราบว่ากรณีที่เกิดขึ้น เป็นกรณีที่นักข่าวสายการเมืองคนหนึ่ง ได้ยอมรับว่าส่งผิดกลุ่ม
บอกว่าคือเขาอ้างอย่างนี้
อ้างว่า
เป็นเพียงแผนประชาสัมพันธ์ธุรกิจไก่ชนไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองค่ะ
ต้นตอของเรื่องเกิดในห้องแชทห้องสื่อพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
ซึ่งมีสมาชิกกว่า สองร้อยสี่สิบสี่ บัญชี
เมื่อนักข่าวการเมืองรายหนึ่งส่งข้อความแผนประชาสัมพันธ์ระบุชื่อสื่อมวลชน สิบเก้า รายพร้อมกับไทยพีบีเอสพร้อมแนบเรทราคา ผู้ส่งข้อความได้ออกมาขอโทษและชี้แจงว่า
ไม่มีเจตนาพาดพิงอ้าง
โดยอ้างว่า
มือลั่นจริงๆเนี่ยตั้งใจจะส่งข้อความไปยังกลุ่มไลน์ธุรกิจไก่ชนค่ะ
โดยผู้ส่งข้อความนี้ซึ่งเป็นนักข่าวของสำนักข่าวแห่งหนึ่งก็แล้วกัน
เขาอ้างอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ประกอบการไก่ชนไก่บ้านไก่ออร์แกนิกเนี่ยมีความเดือดร้อนเรื่องการส่งออกก็เลยมาปรึกษาตัวคนคนนี้นักข่าวคนนี้ค่ะจะมาหาช่องทางในการส่งข่าวเรื่องราคาเองเขาก็ยอมรับนะคะว่าที่เขาไปอ้างชื่อสื่อมวลชนต่างๆสิบเก้าสำนักตั้งเอาไว้เป็นตุ๊กตาเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีการพูดคุยกับสำนักข่าวที่เอามากล่าวอ้างเป็นเพียงตัวเลขคร่าวๆที่ทีมงานของนักข่าวคนนี้ตั้งขึ้นมาเอง
อืม อืม อ่ะ เรื่องนี้คงจะร้อนชาต่อไปละครับทุกผู้ชม การดำเนินการของแต่ละสำนัก ขณะที่สภาวิชาชีพสื่อ นั่นก็คือสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติก็ออกแถลงการ ว่าได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นพบว่าผู้โพสต์ เป็นผู้สื่อข่าวในสังกัดองค์กรสมาชิกของสภาการสื่อมวลชนด้วย
จึงมีหนังสือแจ้งให้องค์กรต้นสังกัดของผู้สื่อข่าวดังกล่าวใช้กลไกคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนภายในองค์กรของสมาชิกดำเนินการสอบสวนและให้แจ้งให้กับทางสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติทราบภายใน สามสิบ วันค่ะและยังเสนอแนะให้องค์กรสมาชิกต้นสังกัดซึ่งเป็นต้นสังกัดของสื่อคนนี้ค่ะดำเนินการตามที่เหมาะสมเพื่อเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นกับองค์กรสมาชิกอื่นๆด้วย
อ้าว นี่คือความเคลื่อนไหวซึ่งตามกันดูคงไม่จบอยู่แค่นี้แน่ สภาวิชาชีพบอก สามสิบ วันใช่ไหม ให้ต้นสังกัดสอบ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วขอให้มีมาตรการเยียวยาด้วยนะคะ